ฝึกคนเนี่ยให้ดีเนี่ยมันต้องฝึกยังไงครูเจ้าบอกให้ฝึกที่จิตนะถ้าจิตของเราดีแล้วเนี่ยการกระทําทางกายวาจาของเราดีหมดนะฝึกจิตเราอย่างเดียวตอนนี้ฝึกคนฝึกที่จิตทํำยังไงก็คือต้องทําจิตให้สงบเพราะจิตเนี่ยมันชอบจะคิดเนี่ยนะมนุษย์เราเนี่ยมันจะขาดการสํารวมอินทรีย์ คือตาหูจมูกลิ้นกายใจพอตากระทบรูปกก็จะไปชอบหูกระทบเสียงก็ชอบไม่ชอบมันจะฟุ้งไปในอายตนะพุจ้าบอกสำรวมอินทรีย์เหมือนเตาปดหัวแขนขาเข้ามาไว้ในกระดองฉันใดภิกษุพึงตั้งมโนวิตกไว้ในกระดองคืออารมณ์การภาวนาฉันนั้นมารผู้มีบาปจะทําอันตรายเธอไม่ไดน้นั้นเราต้องฝึกสำรวมอินทรีย์และจะเป็นเหตให้เรามีปัญญาด้วย เพราะผู้มีบัญญาณิคุ้เจ้าบอกต้องละอกุศลในจิตได้